ทำอะไร หืม ทำอะไร ไอหมู
พ่อพี่บันโอนตังมายัง อืม อืม อืม
เออ
แล้วที่สามสิบ ดูอะไร ถ่ายทอดสด
เอ้ย เก่งรอเลยเก่งรอ
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บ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 
Good night Good night ได้
อ่า
Good night Good night แล้วก็ส่ายหัวด้วย
ปิงปิงด้วยปิงปิง ปิงปิง ปิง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 
ยิกคิ้วเป็นหรือยัง ใครกินข้าวอิ่มแป้ไหนทำท่าอิ่มแป้ดิลูก อิ่มแป้เลยเปิดพุงดูดิ
อืม นี่นี่ใครนี่ใครนี่ใคร ใครครับใครครับ
มันจะแย่งโทรศัพท์
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บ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 
เฮ้ยขี้เหร่เอ้ย เฮ้ยตกเลยนะ อ่ะจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บ
เอ้ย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  เอ้ยแตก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 
ไปไหน อืม บายบายจุ๊บจุ๊บจริงจริง เก๊กรอ ขอถ่ายทอดคนเดียวเลยครับ โอ้ย
เฮ้ย เก๊กรอเก๊กรออยู่คนเดียวเลย ไม่แบ่งคนอื่นเลยเก๊กดิเก๊กเก๊กทำยังไงล่ะแม่บอกอยู่เอาเอาเก๊กเก๊กก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งยิ้ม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 แลบลิ้นยิ้มแลบลิ้น ยิ้มแลบลิ้นทำท่ารอรอดิทำท่ารอรอ แกะแกะ
ยืน
นั่นรอแล้วเหรอ
ยืนยืนยืนเท่ๆดิ
ยืนเท่ๆดิยืนเท่ๆแอคแอคแอคยืนเท่ๆอ่ะไซและไซแอนแลบอ่ะทำไซแอนแลบดิ ไซแอนแลบแลบของเด็กช่างคิดอ่ะช่างคิดอืมไซแอนแลบแลบของเด็กช่างคิด เอาเก๊กรอมีมองกล้องมองกล้องเก๊ก เก๊กรอก่อนเออ สวัสดีครับเอาวางแล้วก็สวัสดีครับดิเอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยกมือถูจ้า ถูกครับก่อนถูกครับก่อนถูกครับก่อน ถูกครับก่อนสวัสดีครับผมชื่อโต้ครับบอกผมชื่อโต้ครับ ผมชื่อโต้ครับ เด็กครับเออเด็กชายคุณานนท์พูดเด็กชายคุณานนท์ ผมติดเป็ดครับไหนพูดดิ ผมติดเป็ดครับเอาพูด ผมติดเป็ดครับ ไหนกราบกราบร้องไง กราบกราบร้องดิ เออผมติดเป็ดครับ ร้องด้วยร้องด้วย แปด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 เอาร้องด้วย ร้องสิ ใครขี้ดื้อยกมือ ใครขี้ดื้อยกมือ ไหนใครชื่อโต้ยกมือ ไม่สนละ ใครชื่อโต้ยกมือ ชื่อโต้หรือเปล่านี่นี่ใครอยู่ในเนี้ยใครโตป่ะ
ไหนลูกหมายกมือลูกหมายกมือ
ลูกหมายกมืออ่า
ไหนลูกลิงยกมือ
ลูกลิงยกมือ
ลูกลิงยกมือ
ใครลูกลิงยกมือ
ใครลูกลิงยกมือขึ้น
เขาไม่ใช่ลูกลิงเหรอ
ใครลูกลิงยกมือขึ้น
ลูกหมาคนเดียวเหรอ
ใครลูกหมายกมือขึ้น ใครชื่อโต้ยกมือขึ้น
ไม่สน ติดเป็ด เอาจิ้มดิดูอะไรนะ ใครขี้ดื้อยกมือ ใครขี้ดื้อยกมือโดนกัด ไหนร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย ไหนร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย เอาร้องเพลงให้แม่ Twinkle เอาใหม่เอาใหม่เปิดใหม่พ่อเปิดเพลงใหม่ให้หน่อย
ไม่เจริญปุระเหรอ
เดี๋ยวแม่หาให้ โต้จะฟังอะไร จักกี้ดังดูยังจักกี้ดังดูยัง มาแล้วนั่นไง ร้องให้ฟังด้วยร้องให้แม่ฟังดิ ร้องด้วยนะ นี่ตัวอะไรวะน่ะ อุ้ย
อุ้ย
ง่วงนอนแล้ว
อุ้ย
เอาร้องให้แม่ฟังดิ ลีลาสตาไอ้ดาวมีดาวด้วย ง่วงแล้ว คนง่วงแล้วเอ้ย
ไหวไหมนี่
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยง่วงแล้วล่ะ
ไหวไหม
กินนมไหมลูกมัมมัมไหม เอ้ยเอ้ย
มัมสิครับบอกเลย
รอดไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนข้างบนมันนอนอะไรข้างล่างเนี่ยเอ๊ะ หันไปนู่นเอ๊ะ
คุย นอนอะไรตรงนั้นน่ะ ไอหมา
นอนข้างบน เอ๊ะ
กินนมไหม
อุ้ย
มัมมัมไหม
ชงมาเลยครับบอกเลยชงมาเลยครับ
เออเออเออเดี๋ยวชงให้รอแป๊บ
มามา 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 มามา
น้ำร้อนไหมเนี่ยพ่อ
มามาอุ้ย ลิงโตลิงโตลิงโต ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ ลิงโตลิงโตลิงโต อุ้ย จุ๊บจุ๊บ เอ้ย ปิงปิง ปิงปิง เอ้ย เก๊กหรอ เอ้ย
รอแป๊บนึงก็เดี๋ยวให้กินแล้วนี่ไงจะร้องทำไม
หิวหิว หิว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 ทำไมหิวหิว หิวหิวทำไม ทำยังไงหิว ไหนหิวทำยังไง หิวทำยังไง หิว
หิว
หิวทำยังไงหิว
ใช่เหรอใช่ทำอย่างนั้นเหรอลูก
หิวทำยังไง ไหนเก๊กรอทำไมเก๊กรอ ไหนเก๊กรอ เก๊กรอเก๊กรอทำไงเก๊กรอเขาเก๊กรอ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย ไม่เจ็บใช่ไหมลูก เหยียบเท้าโตเลย
เหยียบมันเหรอ
อืม
บ้า
เหยียบเท้าโตเมื่อกี้ มัวแต่ถ่ายทอดอยู่นั่นเลยไม่ดูลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บดิดูเท้าลูกดิ แล้วลูกมาตอนไหนก็แทนที่จะเอานี่มาเนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโต้แข็งแรงครับ เฮ้ยไหนเป็นจริงดิเป็นจริง เห็นสาวทำไมเห็นสาวเห็นสาวทำไง อืม
เจ็บนะน่ะแม่เหยียบ
เห็นสาวทำไง อืม
จะปล่อยลูกออกมาทำไม
มานอนนอนมานอนเร็ว อ่ะ มา Very good อุ้ย
เยอะ
อุ้ย
ปิดไปเลย
อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วรอก่อน อุ้ย